ไปเอาไม้กวาดมาเลยฉันได้ปัดกวาดเช็ดถูมาแล้ว
เพคะ
เฮ้ย
เอออย่ามากินฉันนะ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยจัดเลย
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ได้ชมมึง
ชมคนนี้
ก็มึงมองมาทางเนี้ย
คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยกูว่า
เออ เอาไง
การหนีของเราเนี่ยโชคดีแล้ว
อืม
กูมาเจอคนดีแล้ว
เออ
ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนดีแน่
รู้ได้ไง
เอ้าก็บอกว่าคนดีผีคุ้มมึงไม่เห็นไงมึงเจอเขาเนี่ยเอาเข้าไปด้วย
พระองค์ท่านเอาคนไหน
มึงจะถามนี่เหรอชุดสีขาว
ชุดสีขาว
สเปคกู
สเปคเลย
กูชอบผู้หญิงคิ้วจางๆ
เหรอ
ตาเก๋ๆโอ้โหมึงเอาไปทำไมคนนั้นอะ
เออและสีส้มอ่ะ
ไฟต่ำ
เออ
มึงมึงรู้ไหมมันแม่งเป็นเพื่อนกับไอ้ต่างเคยใช้นะมึง
โอ้โห
หน้าให้ดี
นี่กูเป็นชาละวัน
มึงเอาไปเพื่อน
โอ้โหยกให้กูเยอะ
เหมาะกับมึงเดี๋ยว
ไปหน้าเหมือนพ่อกูอีก
เดี๋ยวกูจีบ
คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
รีบเลย
มีครับ
หลอกตัวว่าเพคะ
มีความรักจริงใจมาให้
อือหือ
ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะนี่คุณเป็นใครกันเนี่ยคุณเป็น
ผมชื่อว่าฤทธิ์
ฤทธิ์
เทพฤทธิ์
เทพฤทธิ์
ถูกต้องแล้ว
อ๋อค่ะ
คุณล่ะครับชื่ออะไร
ฉันมีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่นะจ้า
คุณว่า
ใช่จ้ะ
คนเฝ้าสวนจะสวยเลยขนาดนี้
จ้า
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนจะสวยเลยขนาดนี้เลยโอ้โหไอ้เงินเดือนคนเฝ้าสวนนี่มันเยอะไหมเดี๋ยวถ้าเงินเดือนมันน้อยมาเป็นเมียพี่ไหมอยากได้อะไรบอกมาเลย
นี่หน้าตาก็ไม่ดีนิสัยก็ไม่ดีอีกนะ
ใช่เรื่องจริงด้วยโธ่
นั่นน่ะสิ
คุณจะชอบไหม
คุณจะมาทำอนาจารเพื่อนฉันเหรอ
โธ่เห็นแค่เห็นหน้าฉันไม่มีอารมณ์หรอกจ้า
เออกูกูไม่มีเหมือนกัน
ใจเย็นกันนะจ๊ะ
ขัดใจแล้วกูขัดใจแล้ว
พูดจาดีนะ
คือจะยอมไหม
ฉันไม่ยอมหรอก
ถ้าไม่ยอมคุณจะปั้มนะ
เฮ้ย
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ
เอานิสัยจริงมาเล่นทำไม
เสนอหน้า
ว่ะ
หน่อยรักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้าใครจะเป็นไอ้เคขวางคองปกป้องเรื่อยไปไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
นี่ อย่ามายุ่งกับฉันนะคุณลุง
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหล่อนอยากนอนเคียงนางอ้อมอกบางๆคงช่างอบอุ่นพระเอกมันอุ้ยแก้มแดงจะแทงให้คุณใช่ไหมแม่คุณฉันโหดกว่าใคร
ไม่ชอบกับเมียลุง อย่ามาสกัดนะคะ
น้องรักกับพี่น้องนี่จะเพลินพี่จะพาไปเพลินเดินผ่าน
ออกไป
ถอยนะ
อย่าหนีพี่ไปนะแม่สาวชาวป่าที่ไม่ได้
ฉันไม่ชอบ
ลันลาจะเลี้ยง
ฉันไม่แฟน
ก็พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้องไปกินตับ
เฮ้ย
ตับตับตับตั ตับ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  ชวนไปกินตับไปไหม
น่าเกลียด
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่
ออกไปเลย
ว่าไอ้ตับที่ไหนก็ไม่เกี่ยง
อืม
จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไตบนเตียง ไปไหมน้อง
ไม่ไปแล้วเหรอ
คนสวยไปไหมจ๊ะ
ฟังคำพี่ชาย
ตกใจ
ฟังคำพี่ชายหัวใจแทบหยุดแม่สาวอายุ
ยังไงน้อง
ยาววิวา มาชวนละลา
ก็ คือแข็งแรงอ่ะ
บังเลียง อย่ามาก้าวร้าวลบหลู่ไม่อยากเป็นคู่นอนเคียง
ทำไม ถ้าไม่ยอมพี่คงจะต้องปั้มแล้วนะ
นี่อย่านะ
ยอมไหมไม่ยอมเหรอมันไม่เลย
ปล่อยนะ
มาให้เป็นเมียฉันได้อย่างนี้ช่วยฉัน
เอาแล้ว เอาเอ้ยเฮ้ยตาย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหน้าตาเละเทะหมดแล้วเฮ้ย
ไอ้ไผ่ มึงว่าปะเนี่ย กู กูเป็นเพื่อนมึงไง กูเป็นผู้ชายวะ
เอาเฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย ยิงจนกิน
จะหนีไปไหน
เอา
ยอม
เอ้ย
จะไม่มีอย่างนี้
ช่วยด้วยเอาเฮ้ย
เร็ว เดี๋ยวคุณ ถอยไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เรื่องนู้น
เฮ้ย ผู้หญิงไปไหนแล้ว
เรื่องระหว่าง พระกับฆราวาส
ไม่ใช่
โยมไม่เกี่ยว
ไอ้น้องมึงเข้าใจผิดแล้ว
เห็นเหมือนกันปะ
เห็น
ผู้หญิงคนนั้นอะ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นเมียพี่
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่พระเมายาบ้า
ไม่ใช่
ผู้หญิง
ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมีย
เป็นเมียได้ไง
เป็นเมีย เกิดเกิดเรื่องละ มึงฟังกูให้ดีนะ ไม่ใช่เดี๋ยวฟังก่อน ผู้หญิงหนีไปแล้วกูเจอใครก็ไม่รู้เฮ้ย มึงเป็นไรเนี่ยไอ้โรคจิต ฟังฟังก่อน ผู้หญิงคนนั้นหนี อย่าเล่นอย่างนี้ อย่า ฟังกู หลักการก่อนผู้หญิงหนีไปมีใครมาช่วยไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปเคลียร์ก่อนมึงพ่อมึงตาย ฮะ มึงคุยกับกูนี่มึงจะดมอะไรมึงหนาเนี่ย ฟังผู้หญิง เขามาเขาหนีไปแล้ว เจ็บมือไปหมดแล้วเนี่ย กูจะไปจัดการเขาก่อนเออยืนนิ่งๆนะยืนงี้อย่ากระดุกกระดิก
ใครเนี่ย
คนนี้เนี่ย เสด็จพี่เทพฤทธิ์ พี่ชายของเราเองที่เราเคยเล่าให้ฟังจำได้
เอ้าที่ว่าจ้างโจรมานะ
แล้วอยู่ดีๆมาที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้แสดงว่า ต้องก่อเรื่องที่ไม่ถูกแน่เลย
ไปไกลๆไป
เอาแบบนี้ อย่างเสด็จพี่เทพฤทธิ์เนี่ยไม่ต้องใช้กำลังหรอก เอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราชเนี่ยเขาก็กลัวกลับไปเองเนี่ย
มันซุบซิบไป
ผมแค่เอ่ยชื่อใช่ไหม
มันคิดว่ากูไม่รู้เลย
เทพราช
มันซุบซิบกูได้ยินหมดเลย จัดการแม่งเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่อยากเจ็บตัวเท่าไหร่
ไม่อยากเจ็บหรอกแต่ไม่อยากไม่อยากมีเรื่อง
มึงรู้ไหมผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ
เป็นใครอ่ะ
เขาเป็นแฟน
เฮ้ยทำไมต้องวิ่งหนีกันมาด้วย
มึงจะอุ๊ย มึง มึงอย่าให้กูโมโหนะผู้หญิงคนคุณอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันคุยก่อน แม่งล้วงล้วงจริงเลยเนี่ยถอยไปมึงไม่อยากเจ็บตัวอย่าให้กูต้องเหลืออดถ้า
ไม่สนหรอก
กูจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
กูไม่กลัว
มึงจะถอยไม่ถอย
กูไม่ถอย
มึงจะถอยไม่ถอย
ไม่ถอย
มึงไปของมึง มึงบ้าปะเนี่ย นั่งเฉยๆโอ้จริงๆเช็ดต้นตะเบงตลอดเลย
เก่งนักเหรอ
เก่งดิวะ
ถ้าเกิดเก่งนักแล้วก็ องค์เทพพระราชเสด็จแล้ว
เฮ้ยเทพราชมาถึงวิ่งไอ้มึงไอ้
เออ มาทางนู้นพอดีเลย
มาไหน
มาทางนู้นนะ
ไปนู่นไอ้พวก
เออมาทางนู้นด้วยมาทางนู้นด้วยมาทางนู้นด้วย
เดี๋ยว ไอ้เทพราชมึงมาทางไหน
เขาจอดรถอยู่ตรงนู้น
มามาทางนู้นใช่ไหม
ใช่
ดีกูจะได้ไปทางนี้ ฝากไว้ก่อนนะอย่าให้เจอนะ ไปกลับ ไม่ได้แล้วผู้หญิงผู้หญิงหนีหมดไป
กลับไหน
กลับบ้านดิ ไป เดิน
ไปคันไหน
มึงเป็นอะไรของมึง มึงเป็นอะไรเนี่ยกูถามคำนี้มึงเป็นอะไรกูให้มึงเนี่ยไล่ปั้มผู้หญิงนะในเรื่องคือคือปั้มผู้หญิงมึงปั้มกูเรื่องปั้มกูทำไมปั้มกูกูก็ไม่ว่าแต่หนวดมึงอ่ะกูจะกระจี้
เอาก็มึงบอกให้กูไว้เป็นสตอเวลาไซส์มึงแล้วมึงเสียว
เดี๋ยวมึงวันนี้มีลิ้นไปในหูด้วยมึงเป็นไร มึงบ้าปะเนี่ยเล่นลิเกจริงจังเกินไอ้บ้าไอ้ห่าคนดูเยอะแยะมากมายอายเขา
อายอะไรเขาจะได้รู้มึงกับกูเป็นอะไรกัน
มึงบ้ามึงไม่อายเขาเหรอฮะ แล้วกูข้องใจมากกูข้องใจจริงกูมาเล่นบ้านเจ้าภาพเนี่ยมึงใช่ไหมที่เป็นคนโทรให้เจ้าภาพทำลูกคู่มึงกับกูเนี่ย ใช่ไหม กูจะคู่กับคนอื่นมึงบอก